ความคืบหน้าของคดีคุณต๋อง ศิษย์ฉ่อยที่ไปโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกเอาเงินไปสามล้านกว่าบาทนะคะล่าสุดเนี่ยมีการดำเนินคดีกับบัญชีม้าแถวแรกแล้วนะคะหลังจากที่นายวัฒนาภู่โอบอ้อมหรือว่าต๋อง ศิษย์ฉ่อยนักสนุกชื่อดังเนี่ยนะคะที่ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกว่าตัวเขาเนี่ยเกี่ยวข้องกับคดียาเสพติดคดีฟอกเงินแล้วก็ให้โอนเงินไปสามล้านสองแสนบาทนะคะไปแจ้งความไว้ที่สน.วังทองหลางซึ่งทางพลตำรวจเอกสมพงษ์ชิงดวงที่ปรึกษาพิเศษสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่าคดีนี้เนี่ยตำรวจออกหมายจับเจ้าของบัญชีที่รับโอนเงินแถวแรกก็คือบัญชีม้าไปหนึ่งคนแล้วก็ออกหมายเรียกอีกสิบคนซึ่งเป็นบัญชีม้ารับโอนเงินแถวที่หนึ่งถึงแถวที่สี่ให้มารับทราบข้อข้อหาในวันนี้แล้วก็วันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมนะคะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปสังเกตการณ์ที่สน.วังทองหลางเพราะนัดหมายกัน สิบโมงเช้าเนี่ยยังไม่มีใครที่ถูกออกหมายเรียกหมายจับไปเจอพนักงานสอบสวนเลยนะครับคุณผู้ชมเพราะบอกเดี๋ยวถ้ามาคุณจะต้องสอบถามสอบปากคำกันก่อนเพราะมันจะมีโทษอยู่นะครับถ้าเกิดว่าไปเปิดบัญชีม้าไปทำบัตร เอ ที เอ็ม แล้วส่งให้ทางมิจฉาชีพหรือไปใช้ซิมโทรศัพท์ซื้อซิมแล้วเอาไปให้คนอื่นเขาใช้แล้วมีชื่อของตัวเองปรากฏอยู่เนี่ยมีโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน สามแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ
ส่วนบัญชีม้าแถวแรกนะคะที่เหยื่อโอนเงินเข้าบัญชีมีสองคนค่ะคนหนึ่งเนี่ยถูกออกหมายจับเพราะว่าออกหมายเรียกไปแล้วไม่มาพบพนักงานสอบสวนมีเจตนาหลบหนีชัดเจนส่วนอีกคนนึงก็คือคนที่ยืนยันว่าจะมาพบตำรวจในวันนี้นะคะ